สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี ตอนบ่ายๆครับบ่ายสามโมงครับผม วันนี้เราจะมาเก็บผักนะครับ ไปฝากเพื่อนกันครับผม คือเหลือกินแล้วก็จะเก็บไปฝากครับ บอกเพื่อนไว้เดี๋ยวจะเก็บมะละกอไปให้ครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นเราดูมะละกอนะ นะครับผม เดี๋ยวจะเอา ฮอลแลนด์นะฮะให้เขา ลูกหนึ่งแล้วก็ มะละกอยาวลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวเก็บไปให้เขาครับผม มีลูกสุกด้วยบางทีอาจจะเก็บลูกสุกไปฮะเอาลูกที่ใกล้จะสุกดีกว่า เดี๋ยวเก็บไปให้เขาครับผม ที่อาจจะ เอาข้าวโพดไปให้เขาชิมสักฝักฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นไปเก็บมะเขือนะครับ เก็บมะเขือให้เพื่อนก่อน นะฮะเดี๋ยวดูถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาวมีลูกไหม มีฝักไหม โอ้มีฝักอ่อนๆนะฮะ ยังเก็บไม่ได้ไว้ก่อน นะครับผม เนี่ย ฝัก เรามาเก็บมะเขือกันเลยครับผม เก็บมะเขือไปให้เพื่อนกันครับ ได้แล้วลูกหนึ่ง สองลูก สามลูก นะฮะ โอเคครับ รับชมกันไปครับผม เก็บมะเขือ <coughs> โอเค มะเขือไปให้เพื่อนนะครับที่ทำงานด้วยกันนะครับผม เหลือกินแล้วก็แบ่งปันกันครับ มะเขือเยอะครับที่บ้านปลูกไว้ เก็บมะเขือก่อน นี่ นะครับผม อุ้ย นี่ป่ามะเขือชัด ครับผม เก็บมะเขือก่อน นี่อีกลูกหนึ่ง นะครับ มะเขือ วันนี้เรามาเก็บมะเขือกันนะครับ เก็บไปให้เพื่อนนะครับผม เหลือกินนะครับผม ก็เลยแบ่งปันนะฮะ กันนะครับมะเขือ นี่น่าจะโอเคแล้วมะเขือ เก็บอีกสักหน่อย อ้าว นี่ไปเก็บมะกอดีกว่า ครับ เก็บใบแมงลักด้วย เผื่อเพื่อนเขาต้องการ ยอด แมงลัก เก็บเลย นะครับ เด็ดเลย เด็ดเอาครับ เด็ดไปฝากเพื่อนครับผม อืม นี่เยอะดี โอเคครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้มาเก็บ ใบแมงลักนะครับผม มะเขือ นะครับผม เก็บข้าวโพดสักฝัก นะครับเอาเอาสักฝักให้เพื่อนทดลอง ชิมโอ้โหหมดเต็มเลย เก็บมะกอเลย ฮอลแลนด์สักลูก เด็ดมาแล้ว ฮอลแลนด์ลูกหนึ่ง นะฮะ เก็บไปฝากเพื่อนที่โรงงานครับ ที่ทำงานด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเก็บไปสักลูกหนึ่งลูกยาวไปตำ ขี่ครับ ไปต่อครับผม ชมสวนผักกันครับวันนี้ ตอนบ่ายสามครับตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงเย็น สามโมงประมาณสักสิบห้านาทีได้ครับผม เมื่อกี้เก็บมะเขือไปแล้ว มะเขือแปลงนี้เก็บไปให้เพื่อนแล้วครับผมแล้วก็ ใบแมงลักครับตรงนู้นนะครับแล้วก็มะละกอนะครับผมเก็บไปให้เพื่อน เหลือกินแล้วก็ แจกจ่ายครับมีก็แบ่งปันครับผม แบ่งปันให้กันเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน นี่ก็จะเป็นแปลงปลูกผักกาดนะครับ ผักกาดแล้วก็ เอ่ออะไรอะ มะเขือเทศนะครับ นี่เป็น มะละกอทั้งนั้นครับผม เดี๋ยวเก็บมะม่วงให้เพื่อนนะครับ ดูสิมะม่วงมีลูกไหมเนี่ย ไม่ร่วงหมดแล้ว โอ้ต้นใหญ่เลย โอ้ยร้อน โอเคครับ วันนี้เราเก็บมะละกอนะครับผม ไปให้เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ข้าวโพด ฝักหนึ่งนะฮะไปทดลอง นะครับ แล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็น มะเขือครับ มะเขือ เก็บไปให้เพื่อนครับ เอามะม่วงเขาหน่อย สามสี่ลูก นี่มะม่วงครับเดี๋ยวเก็บให้เพื่อนครับผม นี่ลูกต่ำๆเลย นี่ดกนะครับเนี่ย เอาไม่ถึงครับ คนเก็บตัวเตี้ยเกินไปครับ ต้องมีไม้สอยแล้ว เดี๋ยวลองดูนี่ ได้ไหม เฮ้ อุ้ย เอา โอเคครับเก็บมะม่วงก่อน สี่ห้าลูกครับไปฝากเพื่อน นี่ครับ นี่ของที่เราเก็บมาก็ มีมะละกอ ข้าวโพด นะครับ ใบแมงลักมะเขือ แล้วก็มะม่วงครับเอาไปฝากเพื่อนครับที่โรงงานครับ โอเคครับ สรุปของที่ได้ก็มีมะละกอฮอลแลนด์หนึ่งลูกกอยาวลูกหนึ่งมะม่วงสามสี่ ประมาณห้าหกลูกครับผมแล้วก็ใบแมงลักมะเขือข้าวโพดฝักหนึ่งครับผม เอาไปให้เพื่อน นะครับผม โอเคครับเพื่อนวันนี้เอาของมาฝากเพื่อนครับผมที่ทำงานด้วยกันครับ
โอ้
เป็นไงครับของ หมดเลยหมดเลย
กินกี่ปีจะหมดครับเนี่ย นะครับฝากช่องบอยูนด้วยนะครับ
นี่ ครับผมในนี้มีอะไรบ้างครับไปดูกัน
มี มะกอ ครับมีข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
ม่วงครับ
มีใบแมงลักด้วยนะครับมะเขือก็เด็ดมาให้ครับ
ฮะ โอ้
ครับผม
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ครับผม
โอ้มะม่วงนี่
ร่วงเหรอ
ม่วง
โอเคครับวันนี้เก็บผักจากทุ่งครับผมในไร่มาให้เพื่อนที่ทำงานด้วยกันครับผม เหลือก็ แบ่งกันกินครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ